วันเสาร์หน้าเจอกันร้านลานปู่ปาริจิต
ได้เลยปะ
คุณพิสดามา
ผู้ได้ซื้อทานเนี่ยดำ
เจอกันครับเจอกันครับ
ค่ะ
เจอกัน
ถามหาร้านร้านไหน
ที่อยู่ที่นี่
เนี่ยเตากลาง
นี่ก็แปลกใหญ่เตานั่นพอเตาเดียวแดงสลุสลุอยู่เนี่ยไปทานกับลึกไปหาเตานี่เราแสงกับบ่มี
กินไม่ได้ตอนนี้
ใครซื้อถ่านเนี่ย
มอดไปแล้ว
แล้วไปซื้ออยู่ร้านไหน
มาจากอ่าห้วยน้ำเที่ยงปุ๊ผ่านปุ๊
กินไม่ได้ไม่สุก
อร่อยไหมครับประสานว่าอร่อยค่ะทุกคน
พี่ยุพาบอกป้าพูดอะไรฟังไม่รู้เรื่อง อ๋อ
ว่าอีสาน
เราอีสานไทยโย่
จะได้เปิดเมนู
แต่ชอบคำเนี้ย เวลาป้าแกพูดกับลุง
อะไรนะ
คุณสมรักสวัสดีค่ะทักทายนะคะทุกคน
เติมในนู้นก่อน
จุดก่อนไหมจุดก่อนไหม
แก้วแก้วโดนแพ้ไปแก้วจี๊ดเลย
ไม่มันถ่านมันนิ่งขึ้นอยู่นี่
มันดับเร็วเหรอ
ได้เลย
ไม่ไม่ไม่ใส่ไม่ใส่ถ่านเยอะ
ติดเตา
มันเป็นเปลือกไม้
ไม่เคยที่สุรินทร์เคย
ใส่เยอะอย่าใส่เยอะมันต้นเตาโอ้ย
มันมันไม่ติดเลย
เติมไหม
เออ ซื้อตั้งถุงหนึ่งใหญ่ ๆ เลยนะ ที่ที่สุรินทร์ก็จะเป็นฐานอะไรนะที่มันติดดีดีเสือจะเล่นทานเสาะยืนแกวทานโอยเนาะเด็กเก็บ
คอยกินน้ำปลาจะได้มาเด้อมาเด้อ
ทานอะไร
ที่ฮาวอยเนาะทานพม่าบอก
ทานกับมากขมอกขแม่ละบาทนี่
โอ้โห
อ๋อยกขึ้นยกขึ้นใส่ใส่กัน
มาเบิ้ง
ขมอขแม่กับมาแล้ว
เดี๋ยวอันนี้
ที่กันนี้
อันนั้นก็อะไรนะอันนั้น
นะ
เบิ้ง
เบิ้งทาน
พวกที่เหลือเนี่ย
ปวดโพ่เลยทุกเจ้า
อะไรนะวันนั้นโอ้ยโอ้ยเอาทานไปนะนะทานเอาไว้ดอก
วางนั่นแหละพี่วางนั่นแหละเอาไปติดแก๊สก่อนไหม
มา
นก
เอามานี่เดี๋ยวผมจะเอาพัดลมเป่าก่อน
มันสุกอยู่นะคะทุกคนเนี่ยมันก็เรากินได้นะคะ
อะไรนะบล็อกสองก้อนอะไรนะ
โอ้อยู่นาเราก็มีนะคะทุกคนจิ้มจุ่มนี่เป็นไงสุดเด็ด
เออติด
บล็อกบล็อกติดปีน
ทุกวันเสาร์
เฮ้ยบอกยกบล็อกให้สองก้อนติตรินกัน
ปีน
ออกซ้ำนี่กับที่ตีนเลย
บล็อกติดปีนไม่ใช่ตรีนลุงจะไหนหรอ
โอ้ปีนลงนั่ง
คือภาษาผิดเพี้ยนอีกแล้ว บอกเหลือเหลือบล็อกอีกสองก้อน
จอยจุกจิกถามว่าเจ้ามาไหนนะ
เยี่ยมดีสวัสดีค่ะมารวมทานไหมจ้า เอาเข้าไปให้เขาข้างในแล้ว
ไม่รู้มันเป็นตัวเลขหนึ่งหนึ่ง
เบิร์ดพอดีอยู่ก็จ่ายเอ็มใจเอ็มสดเบิร์ด
ของลุง
สดแต่น้ำ
สี่ร้อย
น้ำน้ำจิ้มจุ่มแล้วสดอย่างเดียวได้เลยนี่
สดเด้อน้ำจิ้มจุ่มข้าวตากินถั่วสดเด้อ
นัวนัวนัวมากเลย
ถ้าเป็นเนื้อก็ใส่แบบ
เอาแล้วทำเพิ่มมาเนี่ยน้ำจิ้ม
ถ้าเป็นเนื้อก็ใส่เพี้ยขมๆหน่อย
ทำแค่ในหม้อ
หมดแล้วค่ะต้มใหม่ก็ได้
เราทำแค่ในหม้อเด้อโซดาโซดาพวกนี้บอกจุ่มเลยเออ
บ่แม่นดอกตอนตอนมันลวกว่าได้
มาปรุงใหม่ปรุงใหม่กินตอนมันสักวัน
อ๋อเขาไม่ให้ซดบอก
ได้น้ำมันต้องซดเพราะว่ามันอร่อย
ไม่เขาไม่ได้เอาลงไปจุ่มอย่างเดียวเหรอ
จุ่มด้วยซดด้วยน้ำน้ำมันน่ะ
ชอบ ไม่ได้น้ำเปล่าน้ำขวด
หม้อก็เฮ็ดห้อมก็ดอหม้อเตาก็ได้
โหน้ำซุปก็อร่อยมากเลยนะ
อืมอืม
ว่าฟ้าเรือไม่แล้วฝนตกเลย
ชาแนลสวัสดี
เสือพยากรณ์พรุ่งนี้ฝนตกใช่ไหม
ไม่ได้ดู
นู่นเสือมันเลื่อมเลื่อมเหมือนม่วงม่วงบ้านม่วงอะ
เห็นที่โกบอกว่าตกนี่
เอาหม้อใหญ่ต้มเลยสั่นคุณลีบอก เป็นตาเสียบเนาะมาเด้อค่ะมาเด้อ
อ้อมใช่อ้อม
ใหญ่ต้มจะได้ฟิว
ตอนนี้เราหมูเราไม่ทันเราไปเติมเตาแล้วต้องกินแต่โหระพาพี่น้อง
มันต้องตัวใหญ่
มันหลีกไปซ่าไปแล้ว
เข้าไปรับ
กินแต่โหระพาเดี๋ยวเตาว่าได้มาอยู่
มันก็จะไม่แสงก็จะมีเยอะเตาเนี่ยมันหอมตาบางครั้งมันหอมมันตอม
มนทา
เฮ้ยบาดนี้มืด
ไม่ใช่มนทนะ
ไม่มีใครอ่าน
ที่มนทา
ก่อนนะฮะ
ที่อะไรคุณ
หันมาใส่
สวัสดีค่ะ
กล้องกล้องครับ
สามสิบเปอร์เซ็นต์เอง
พอกินโหระพาจนปากคอยหึ่นไปแล้ว
สามสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้ยดำปืดระบาดเนี่ย
พรุ่งนี้เหรอครับพี่เสือ
อื้ออะไรจะกินแบบนี้
ตลอดทั้งอาทิตย์ใช่ไหม
สามสิบสี่สิบตัวตกน้อยถือว่าตก
ใส่เตาเต็มทานบาดเอ้าใส่เตา
อื้ออะไรจะกินแบบนี้
ใส่เตาเต็มทานสั่นวะใส่ทานเต็ม
ใส่เต็มเตาโอ้โห
ใส่ทานเต็มเตาไม่ใช่เตาเต็มทาน
อื้อเลยกินเท่าไหร่
ตรงกับหัวข้อขึ้นไลน์เลย เมื่อไหร่เตาจะร้อน
เดือดเดือด
พี่ยูโรมา
เดือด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 
พี่รถขอบคุณค่ะ
ครับพี่รถ
พี่ยูโรมางานของสวนปู่ปีนี้ได้กินนะคะจิ้มจุ่มจิ้มจุ่ม
เออจะทำให้จะทำให้
ยังไม่กินค่ะ
เตาที่นาเนี่ย
เมื่อไหร่เตาจะร้อน คนดูเข้ามาถล่มทลายเลย ช่องลุง
เคยไปแล้วไปแล้วไปมุกวันก่อน มันมีทุ่งนาทุ่งหนึ่งที่เขาเขียนว่าดำนาให้โลกจำป้าผ่านไปวันแรกอะที่เขาดำใหม่ๆเขียวอยู่รู้สึกว่าเขียวตาไม่ฝาดพอป้าผ่านไปเริ่มวันก่อนเมื่อกี้ ข้าวเขาเป็นต้นสีม่วงเลย
แต่ก็กิน
โอ้ดำนาให้โลกจำแบบนี้เนาะเลยว่ะ
โอ้เสียดายซื้อกลับมาน้อย
แอนบอกเสือด้วยช่องเสือดูไม่ได้หมุน
อาหมุนเหรอ
หมุน
แต่มันหมุนแล้ว แต่จะเป็นลมแล้วหิว
ซื้อกลับมา
เขาบอกช่องเสือหมุน
ไม่หมุน
แนวตั้งนี่หมุน
พี่ยุพากินหลายคนน่าสนุกนะน้องแอนกินไปเซลกัน
ตะไคร้ตะไคร้
บอกว่าช่องในมัน
เสือเสือไร้แนวแนวตั้งนะ
อืม
ของเสืออะไรนะตั้ง
โหระพาเขาเลยขาดน้ำหรือเปล่า
ช่องเสือไร้แนวตั้ง
มันหึนมากเลย อืม
มันบ่ควรนะ
โหระพามันพ่อพ่อหนามมันคือหึนอะ
เอาและตอนนี้แหละป้าระวังเด้อกระจายเลย
แอนปรับ FC ไม่หมุน
เนี่ย
อ๋อตะไร้แนวตั้งไม่หมุน
ปกติ
อย่าไม่
มาจริงนะ
หนุ่มๆเยอะต้องเอาค่ะ
เอาบ่มาดอก
ไปไกลๆหน่อยมันใกล้เกินไปลุง
หม้อยักษ์ตอนนี้เอาพัดลมมาช่วยเป่าหม้อแล้ว
แต่เตาปิวอยู่แล้วก็ยังหรอก
ป้าระวังนะ
อืม
ยังอร่อยไหม
เตามันไม่ร้อนสักที
พูดเลย
เออ
เอาไปเลย
เอาแล้วเอา
โอ้โห
โอ้โห
เอาสักนาทีก็ได้
กินไม่ได้แล้วงานนี้
เอาสักนาทีก็ได้
โอ้
อยู่ไม่ได้ อยู่ไม่ได้
เห็นยังครับ
โดนลุงแทง
ไอตัวนั้นตัวนั้นหันมาหันมา
เออ เออ เออ
ตัวนี้ก็หันมานี่
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ย
โอ้ท่านี้หันมาอีกเต็มหน้าเลยครับลุง
พัดลมก็ลมแรงเหลือเกินเลย
โอ้ย
อ๋อ ไฟแตกปัวปะ
โอ้ได้ขึ้น
โอ้ยลุง
ปัวปะอยู่
โอ
ขึ้นแดงแล้วเนี่ย
โอ้แดงไวมากทุกคน
้ ไฟ
เป็นไง
ไฟ ไฟกระจายเลยพี่น้อง
สูตรหลักสูตร
ใครบอกใครบอกให้ไฟไม่ร้อนเป็นไงลุก
เกือบวิ่งแล้วเกือบวิ่งแล้ว
สูตรเร่งรัด
เลย ลุกเลย สูตรแรกรัดพัดลมพัดเลย
โอ้
อืม
โหเต็มแก้วแล้วเนี่ย
ลุงบอกว่ารอตั้งนานแล้วยังไม่ได้กินสักทีหนึ่งโอ้โหอันนี้จะสองทุ่มแล้วยังไม่ได้กินเลย
นะ รอตั้งนานไม่ได้กินพัดลมพัดลมใส่เลย
อืม
เป็นไดแดงบาดโอ้โหลุกเลยคนเนี้ย
เขาเรียกว่าทานมันไม่ร้อนไง
โอ้โหควันขึ้นแล้วทุกคน
เออ
เมื่อไหร่เตาจะร้อน
เออ
เอามือไฟติดคอพี่
ไงล่ะ
ร้อนแล้วนะร้อนแล้วลุงพอแล้ว
บัวบอก
รอตั้งนานเตาไม่ร้อนนะ มันเป็นโต๊ะแบบนี้มันไม่เป็นอะไร
เดี๋ยวกระโดดลงหม้อ
ไม่ได้ไม่ได้ต้องลอง
ลอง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 เตรียมแล้ว
เอา
สีแรงกลางคือหม้อ
เออ
ไม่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 เชื่อค่อย
มามาเดี๋ยวจะให้ดูอีกทีนะใครที่มา
อีกอันหนึ่งครับ
ใครที่มา ใครที่มาทีหลังนะเดี๋ยว
ไม่ลองไม่ได้ดูแล้ว
ที่มาทีหลัง
เราสัมผัสดูแล้วเมื่อกี้นี่
มาดู
อ่าลองหม้อด่วนลองหม้อด่วนช่างดำเลย
อีกทีนะนี่
ลองเตาลองเตา
อ่าลองเตาลองเตา
ลองเตาลองเตา
จะกินทำกัน
โอ้ยเหนียวคือหมดเลย
อ้าวก็เคาะออกที่ละหมดบ่เหิงก็ตายไปละหมด
ป้านะเขากิน เขาบอกว่า
ก็
อยากกินอันนี้มากกว่า
เอาลิ้น
ก็ดูบะหมี่
เดี๋ยวระเบิดละหมดนะ
ที่เขาเตรียมไว้นะ
ว่าบ่คู่แขวดอก
อ๋อในการร้านอาหารยังไงแจ่วแจ่วไม่ร้อนพี่ดำไม่ร้อนพี่ดำร้อนไหมพี่
ยังยังยัง
ยังเนาะผมก็ว่าอยู่พี่ดำทำไมนี่
กำลังกำลัง
ไม่มันต้อง
กำลังจะขึ้นกำลังอุ่นๆ
มันบอกอ่อนดอกจริงๆ
โอ้ ย
อีกหนึ่งไลค์ครับผม
หลาย
โอ้ยมันก็ต้อง safety นี่แม่ครับโอ้ย
ท่านใดลืมกดนะอีกหนึ่งไลค์สุดท้ายนะ
เจ็บจีต้องใส่ถุงมือมันแม่นว่าเอามือเปล่ากันนั่น
ครบพันแล้วนะอีกหนึ่ง
นะครับผม
อากาศนะฮะ
โอ้โห
หมูจุ่ม
อีกสิบแปดไลค์
จิ้มจุ่ม
บอกเลยฮะ
นะ
อ่า
ช่วง
ท่านใดลืมกดไลค์บ้างครับ
ไปเร็วไปเร็ว
พี่ดำ
ไป
ครบหนึ่ง
ก็เป็นคน
นั่งเร็ว
พันเดี๋ยวขอลงไลค์
ตลกนะตลก
หม้อจุ่มหม้อ
ก่อนนะ
ฮาเฮฮาเนาะ
จุ่มมาแล้ว
นะใครยังไม่กดไลค์กดไลค์ให้ด้วยนะครับ
ถึงเห็นจะ บ้องบ้องหน่อยฮะ แต่ก็แกก็นี่เด้อแกก็ตลกนะชอบชอบฮาชอบฮา
เอ้ย
แทนดันดันหนึ่งพัน
ถึงฮา
ไม่ได้บ้องหรอก
ล้าน
จริงใจนะไม่ใช่ ไม่มีเสียงทำไมไม่มี เอ้าเราจะไปแยกโต๊ะทำไม จะนั่งกินคนเดียวแล้วนี่โอ้โห ดังไปแยกวง
อันนี้คือน้ำจิ้มแบบขมนะคะ อันนี้น้ำจิ้มแบบธรรม้ดา
โอ
กูอย่าไปบอกให้
อีกน้ำจิ้ม
แบบคมมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เขาลองชิมเองอย่าไปบอกเขา
เสร็จหรือยัง
เดี๋ยวให้เขาลองด้วยตัวเอง
อะไรโอ้ มันหมุนไปซะแล้ว
เสร็จหรือยังพี่ดำเสร็จแล้วมาอ่านนี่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 ผมไม่ได้โกหกนะเนี่ย
เดี๋ยวเปลี่ยน
นี่
มดเต็มเลย
เห็นไหมจองอะไรเนี่ย
อ้าวดูตูดป้า
โอ้
มันต้องจองก็ให้เบิ่งความหล่อแน่
ป้าในบ้านเลย
นี่ไงมดเต็มเลยนะ
นี่ เป็นไงนี่
โอ้ยอายเลยเนาะ
ไม่ลองไม่ได้เลยโต๊ะร่อนๆเลย
จองช่างดำเด้อที่เอาไว้เป็นลูกเขยล่า
พี่ มาอยู่
อย่ามากี่ตัวครับบ่เสือดอกครับ
เออ
เอาจ้า
ทุกคนไป
ครับขอบคุณวาสนาคุณสมหมาย
น่ากินจังเลยนะฮะ
อืมก็พร้อมแล้วครับ
กทม
เดี๋ยวเราก็
มาครับ
จ้า
จะทำคลิป
มาเด้อมาเด้อคุณ
หนึ่งคลิปนะคะ FC
กัญจนา ก็ทีแรกว่า
Mr. Francisco Antonio Ramirez Garcia
ป้าป้าเปลี่ยนเมนูนะป้าบอกว่า
I am oh, I am thinking you are
จุ่มดีกว่า
hungry now. You eat now spicy food.
เขาเรียกว่าอะไรนะ
Yes. I just show me.
จิ้มจุ่มเนี่ยเหรอ
ช่องเฟิร์น.